ลูกอ๊อดอูวีอู วันนี้เสนอตอนจอมเกเร
อูวีอูวีอู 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 อูวีอูวีอูว้าว
หนังสือตกน้ำกบน้อยช่วยลุงนอนทีสิ
ลูกออสแสนดีดำน้ำช่วยคนช่วยหา
ลุงนอนดีใจที่ได้หนังสือคืนมา
พอถึงเวลาก็อ่านหนังสือดีๆอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอูว้าวอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวี
มันเพลิดเพลินและได้รู้อะไรในโลกกว้างอย่างนี้นี่เองที่เขาว่าหนังสือสื่อวิเศษ พาข้ามเขตแดนกันดาร ท่องเที่ยวโลกไพศาลปลอบจิตใจให้รื่นรม
ลูกพี่อุ้ยที่นับถือ ลูกพี่ว่าอ่านหนังสือแล้วมันสนุกอย่างนั้นจริงๆหรอ
แล้วเวลาแกอ่านหนังสือแกสนุกหรือเปล่าล่ะเจ้าอ้าว
ไม่เคยเห็นสนุกเลยอ่ะอ่านทีไรอ่ะง่วงทุกที
แล้วมาถามฉันทำไมล่ะเนี่ยฮะ
ก็เผื่อว่าลูกพี่จะชอบอ่านหนังสือเพราะเขาว่าอ่านหนังสือแล้วทำให้ฉลาดนะ
แต่ฉันไม่ต้องอ่านหนังสือฉันก็ฉลาดได้นะเฟ้ยนี่ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างได้เพราะความฉลาดของฉันอยู่นะเนี่ย
อะไรอ่ะลูกพี่
เอาหูมาใกล้ๆดิ
ว้า
เอาล่ะปฏิบัติการได้
อ้าว อะไรกันนี่หนังสือเปียกหมดแล้วนั่นใครอ่ะเจ้าอุยกับเจ้าอ้าว นี่มันแกล้งทำให้หนังสือลุงหนอนเสียหายหรือไงเนี่ยฮะ
แฮมเปล่านะลุงเรากำลังเล่นกระโดดน้ำต่างหากเล่า
ลูกพี่อุยอ่ะกระโดดสูงขึ้นอีกหน่อยเด้
ได้อยู่แล้ว
โอ้โห ยอดไปเลยอ้าวเอาได้คนนะจ้า
เฮ้ยลุงหนอนเปียกไปทั้งเนื้อทั้งตัวแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อุ้ยกับอ้าว
เฮ้ย พวกนายทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ดูสิ ลุงหนอนเปียกหมดแล้วอ่ะ เกี่ยวอะไรด้วยจ๊ะ ฉันสองคนเนี่ยเล่นกระโดดน้ำกัน แต่น้ำอ่ะดันไปถูกลุงหนอนเองนะ
ลูกพี่อุยพูดถูก
แล้วทำไมนายสองคนต้องมาเล่นแถวนี้เนี่ย เราจะเล่นตรงไหนก็ได้มันเรื่องของเรา
พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ อุยกับอ้าว พวกนายต้องไปเล่นไกลๆ
บึงนี้เป็นของพวกนายหรือไงฮะ
ใช่แล้ว
ช่างเขาช่างเขา อุ้ยกับอ้าวอยากกระโดดสูงกระโดดไกลก็ปล่อยเขา เอา กระโดดอีกเลย
ห้าม ลุงหนอนอยากให้โดดผมก็จะโดดให้ดูแต่ถ้าลุงเปียกมากกว่านี้อย่ามาว่ากันก็แล้วกันนะ โอ้ยโอ้ย
ลูกพี่อุยไงไปนอนบนดินอย่างนั้นนะ
โอ้ยช่วยด้วยอ้าวช่วยฉันด้วยโอ้ย
เอาว่ายไปไม่ได้อะ ตรงนั้นไม่มีน้ำอ้าวว่ายไปไม่ได้เอ้ย
เอ้ยแต่แกต้องมาช่วยฉันเด้โหยแย่แล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
แล้วจะทำยังไงดีคะ พี่สีนินพี่สีเผือก
อุ๊ยอยากทำตัวเองทำไมเล่า
ใช่ แต่ถ้าไม่มีใครช่วยเขา เขาจะว่ายลงมาในบึงไม่ได้ เพราะตรงที่นั้นน่ะมันไม่มีน้ำ
เฮ้ยแล้วจะทำยังไงกันดีอะ
สีรุ้งกลัวจัง เอ้ยดูสิ เอ้ยล้างใหญ่แล้ว
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยโอ้ยด้วยจ้า
มานี่เด็กๆเราต้องช่วยอุยเจ้าอ้าวเข้ามานี่เราเข้าลุงจะบอกวิธีให้
แต่อุยเขาแกล้งลุงหนอนนะคะ
แล้วลุงหนอนน่ะยังจะให้ช่วยเขาอีกเหรอครับ
ตอนนี้เราต้องคิดช่วยเขาอย่างเดียวแล้วละ
เห็นไหมอ้าว ลุงหนอนน่ะดีกับพวกนายขนาดไหน
ขอบคุณมากครับลุงหนอนแล้วนี่เราจะช่วยลูกพี่อุยยังไงล่ะครับ
เอาอย่างนี้นะ ลุงจะบอกวิธีให้
ฮะ เดี๋ยวครับลุงหนอน มียักษ์มา
คนไม่ใช่ยักษ์ เอ๊ะปลาดุก มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
โอ้ยเฮ้ยอย่าเอาฉันไปอย่าเอาฉันไปกินฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
ฮะเขาจับลูกพี่อุยไปแล้ว เขาเอาลูกพี่ไปกินแน่ๆเลยอ่ะ
ทำไงดีล่ะครับคุณลุงหนอนทำไงดีครับ
เอ้ย เราได้แต่หวังว่าคนคนนี้จะมีใจเมตตากรุณาต่อสัตว์นะ อ้าวลงไปในน้ำนะ น่าสงสารจัง
ใช่ยอ
ลุงหนอนครับคนใจดีปล่อยอุยกลับมาแล้วครับ
อุ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา
ลูกพี่อุย ลูกพี่รู้ไหมว่าลุงหนอนกับพวกเราทุกคนเป็นห่วงลูกพี่มากเลย
แล้วลุงหนอนไม่โกรธผมเหรอครับ
ถ้าเธอรู้แล้วว่าได้ทำในสิ่งที่ไม่ดีลงไป ลุงก็ไม่โกรธหรอกเอาเถอะนะตอนนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้ว ลุงว่ากลับบ้านพักผ่อนกันเถอะนะ
เด็กๆคะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเป็นจอมเกเรคอยแกล้งเพื่อนๆเป็นอันขาดวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
นี่คือนายก นายขอ นายคอ นายกกินข้าวกับปลาทู นายขอกินข้าวกับน้ำพริก นายคอกินแกงส้ม วันหนึ่ง นายกชวนนายขอและนายคอกินข้าว เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่าง นายกอยากซ่อมบ้าน นายขอและนายคอมาช่วย บ้านซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ ไม่ต้องมียาม นายกมีกล้วย นายขอเก่งขนม นายคอเก่งศิลปะ ปรึกษากัน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามัคคีในถุงที่สวยงาม นางจอมีสวนปาล์ม นายงอรู้เรื่องน้ำมัน คุยกัน เกิดการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ให้กลุ่มของนายทอ ถอ ทอ เอาไปปั่นกระแสไฟฟ้า ให้กลุ่มนายนอ บอ ปอ ใช้ในการสีข้าว เหลือแกลบกลับไปให้นายกอ ขอ คอ ทำเป็นปุ๋ย เพาะพันไม้ แบ่ง แจกจ่าย ช่วยกันปลูกเป็นป่าชุมชน สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้ อยู่ที่ทุกคนในชุมชน
อบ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 โอโออบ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 เอะเอะ ลูกกบ ลูกกบ ลูกกบร้องอบอบอบมองหาไม่พบแม่กบไปไหน แล้วเดินหลบหลบหลบ ข้างกอผักตบใหญ่ ลูกกบหัวเราะชอบใจที่มันได้พบหน้าแม่กบอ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 บ